อันนี้คือหน้าตาของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ สูตรของแม่แหวน เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
มาทุกคน ค่ะ เดี๋ยวแม่แหวนจะพาทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม เขาเรียกอะไรนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะสูตรของแม่แหวนนะคะ ใส่กระเทียมไปแล้วนะคะ ใส่ตะไคร้ด้วยนะคะแม่แหวนนี่ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ ผักชี นะคะ
Papa, even dit is de papa.
แม่แหวนเก็บบางส่วนไว้โรยหน้าด้วยนะคะ แล้วก็พริกทั้งหมดยัสเปอร์ปิดลูก ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ พริกทั้งหมดนี้นะคะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ พริกนี้ด้วยนะคะเป็นพริกที่แม่แหวนเอามาจากไทยนะคะ แช่แข็งแม่แหวนก็เลยต้องมาละลายน้ำนะคะนี่นะคะ ค่ะทุกคนแล้วทีนี้แม่แหวนก็จะปั่นนะคะอันนี้ ใส่
Mama, ik
ครับ
ook.
ใส่น้ำกระเทียมดอง อันนี้น้ำกระเทียมดองนะคะ เดี๋ยวเปิดไม่เอาลูกเราก็น้ำปลา
Mama.
ครับ อะไรลูก มันใส่ผงชูรสด้วยนะคะ ไม่ถึง1ช้อนชานะ แล้วก็น้ำตาลเลย
Mama.
น้ำตาลปี๊บนะคะ
Mama.
ครับ
Dit is niet goed.
อย่านี่พูด ค่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวแม่แหวนจะเอาไปปั่นนะคะ ทีนี้แม่แหวนก็จะปั่นนะคะทุกคน ขอผ้ารองหน่อยนะ ขอลองหน่อย
Oeh, zout. Mama,
ครับลูก
deze kan niet. Stop! Stop!
What stop ลูก
Deze. Deze.
เยสเปอร์มักนี่ดูดนะลูก
Ook doen.
อย่าเปิดลูก
Ja, Mama, kijk. Kijk, mama. Mama.
ครับ
Mama, kijk. Is nuttig. Het is zo.
นี่ทุกคน ละเอียดแล้วนะ ละเอียดดีแล้ว ทีนี้แม่แหวนก็จะมาชิมก่อนนะ แม่แหวนจะขอชิมก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องปรุงมะนาวอีกนะคะ เดี๋ยวแม่แหวนชิมก่อน ชิมเบสไลน์เขาก่อน
Wat is dat, mama? Wat is dat? Wat is dat, mama? Wat is dat? Mama, mama, wat is dat?
ครับแล้วลิมูนลูกลิมูน
Dat is niet lekker.
นี่ แม่แหวนได้แล้วแม่แหวนเติมเกลือหน่อยนะคะ
Muziek. Ja. Hè?
ใส่เกลือนิดนึงนะคะ แม่แหวน เติมน้ำปลาอีกนะคะ
Dat is lekker.
แล้วทีนี้แม่แหวนก็ใส่มะนาวนะคะ เดี๋ยวเปิดทำอะไรลูก
Dit is de slecht. Mama, wat is dat?
เดี๋ยวแม่แหวนจะ ใส่ถ้วยเลยนะคะ
Mama,
เทใส่ถ้วยเลยแล้วแม่แหวนก็จะปรุง
mama, mama.
ด้วยมะนาวต่อนะคะ นี่น้ำจิ้มแม่แหวนนะคะ อร่อยค่ะ เห็นไหม ก่อนนะแม่แหวนขอชิมดู มะนาวบีบลงไป อย่าเปิดอย่าเปิดลูก บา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 นี่นิดเอเตอร์อย่าเปิดมากได้สนิทเอเตอร์ใหญ่ เฮ้ ใส่ไปเลยทั้งลูกนะคะ มาเช็ดก่อน อย่าเปิดลูกปิดสิครับลูก
So kijk.
เดี๋ยวนะ
Zo, kijk.
ขอคิดอีกก่อน ขอคิดอีกหน่อย
In the book, yes.
ขอนี้หน่อย
Look at this book.
แม่แหวนขอมะนาวอีกนิดนึงยับเปิ้มมาม่าขอมะนาวอีกนิดนึงลูก
Tea. Okay.
มะนาวลูกครึ่งเลยนะ
Two. Whoa, one.
ไม่เหมือนชิม
Like a neat.
เดี๋ยวได้แต่เสื้อลูก
Yucky.
อันนี้อร่อยแล้วนะคะ อร่อยแล้ว น้ำจิ้มข้นๆนะคะ
Okay.
ข้นมากนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ น้ำจิ้มข้นๆนะคะ อร่อยนะคะ มา แล้วก็มาดูกุ้งเรานะคะ
So,
นี่นะคะสุกแล้วนะคะทุกคนแม่แหวนจะเก็บ ขึ้นจานเลยนะคะ สุกแล้ว นี่นะคะ พร้อมแล้วนะคะ คนเดี๋ยวแม่แหวนจะพาไปทานแล้วนะคะกับพ่อยัชนะคะ พ่อยัชก็ชอบนะคะ น้ำจิ้มนะคะ ไป